เอโยสวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ กว่าที่ทุกคนจะได้มาดูคลิปนี้กันเนี่ย ก็อาจจะผ่านไปเป็นวัน เป็นเดือน หรืออาจจะผ่านไปเป็นปีแล้วก็ได้นะครับ ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าทุกคนเนี่ยดูอยู่ในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร แล้วก็ปีอะไรนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการทักทายผมที่อัดคลิปอยู่ในวันนี้นั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เอย yo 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 hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับ ก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับ ผมจะบอกว่าซื้อเสื้อผมด้วยครับ <laughs> พูดนอกเรื่องเลย ก็คือเนี่ยครับทุกคนเล่นกับเผ่าไซบอร์กก็เท่นะครับ หรือจะเล่นกับเผ่ามนุษย์เงือก วี สี่ ก็เท่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันสีฟ้าเหมือนกัน เป็นไงโคตรเท่ไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ <laughs> ถ้าใครอุดหนุนเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลย โอเค เรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า ในคลิปนี้นะครับทุกคนครับ ผมจะมารีวิวเผ่าไซบอร์กทั้งสองสายให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับ มันจะมีสายเฟืองสีน้ำเงินคู่นะครับ แล้วก็สายเฟืองสีแดงคู่ มันจะมีเฟืองสามอันใช่ไหม ก็คือสีน้ำเงินสองอัน สีแดงหนึ่งอันนะครับ กับสีแดงสองอัน สีน้ำเงินหนึ่งอันนั่นเอง แต่ละสายความสามารถจะแตกต่างกันนะครับทุกคนครับ แต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเนาะ เพราะว่ามันให้เล่นสองสายพร้อมกัน แต่เราจะต้องเลือกนะครับว่าเราจะเด่นไปทางสายสีน้ำเงิน หรือทางสายสีแดงอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคครับทุกคนเรามากดแปลงร่างกันครับ นี่อ่าผมจะบอกว่าสายที่ผมกำลังรีวิวให้ทุกคนดูนะครับ จะเด่นไปทางสายเฟืองสีน้ำเงินคู่นั่นเอง เฟืองสีน้ำเงินคู่นะครับ มันเด่นเรื่องอะไรครับ มันจะเด่นเรื่องการช็อตไฟฟ้าครับคน ช็อตไฟฟ้าของมันเนี่ยนี่เวลาเราตีนะครับ มันจะติดช็อตแบบนี้ แล้วมันจะสามารถตัดเคนของศัตรูได้ครับ ไม่ว่าเราจะโจมตีด้วยปืน ผลปีศาจ หมัด หรือว่าดาบนะครับ มันก็จะติดช็อตหมดเลย หรือเราจะกด skill เผาครับ นี่มันก็จะช็อตแบบนี้เลย เห็นปะอ่า อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็สำหรับความสามารถอีกอย่างหนึ่งของมันนะครับ ก็คือมันจะช็อตนานแล้วก็ช็อตแรงด้วย แล้วก็สำหรับความสามารถของเฟืองแดงนะครับ ที่มันติดมาด้วยอันนึงเนี่ย มันจะมี super jump ครับ แต่ super jump เนี่ย มันจะต้องเปิดฮาคิครับ ถึงจะใช้ได้ นี่กด Q กับ spacebar ครับ dash กับกระโดดพร้อมกัน อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นการพุ่ง อ่า แบบนี้เลย แล้วก็กดกระโดดสองครั้งครับ มันก็จะกระโดดแบบนี้ อ่า กระโดดสูงนะครับ แต่ว่ามันจะไม่มี damage นะครับทุกคน อันนี้เนี่ยก็คือข้อเสียเลย เพราะว่าเราเน้นเป็นสายเฟืองน้ำเงินนะครับ มันก็เลยจะต้องแบบมีเงื่อนไขในการที่เราจะกระโดดไกลหน่อยอะ เข้าใจใช่ปะเราไม่ได้เล่นสายนั้นโดยตรงนะครับเออมันก็เลยจะด้อยๆหน่อย แล้วก็สังเกตไหมครับทุกคนครับว่ามันจะมี robot ด้วยก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้ robot อันนั้นเนี่ยก็มาจากเฟืองสีแดงนะครับแต่มันจะไม่โหดเท่าไหร่เพราะว่าเราเล่นเป็นเฟืองสีน้ำเงินคู่เนาะอ่ะคงจะเข้าใจนะทุกคน ผมไม่รู้นะครับว่าผมเนี่ยจะอธิบายงงหรือเปล่านะ เรามาทวนความสามารถของเฟืองสีน้ำเงินคู่เนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนครับหนึ่งนะครับมันจะตีแล้วติดสายฟ้าแบบนี้ ทำให้ศัตรูนะครับโดนตัดฮาคิสังเกต สองนะครับสายฟ้าจะอยู่นาน สามครับก็คือมันจะช็อตแรงมากๆอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับเฟืองสีน้ำเงินคู่แล้วก็ไม่ว่าเราจะโจมตีด้วยอะไรเนี่ยมันก็ติดช็อตหมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็ไอ้นี่เลยอ่าที่มันติดความสามารถเฟืองแดงมาอันนึงใช่ไหมครับคือมันจะต้องเปิดฮาคิสังเกตครับมันถึงจะใช้ได้ นี่แล้วก็ในการกระโดดไม่มี damage นะครับ อ่ะปกติเลยไม่มี damage อะไรเลยนะครับ แล้วก็ทุกคนเห็นไอ้ bot ตรงนี้ไหม เนี่ยครับไอ้ bot ที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ย ยิ่งเราตีมันจะยิ่งมี bot โผล่ขึ้นมานะครับ อ่ะเห็นไหมกลายเป็นสองอันละก็คือไอ้ bot อันนี้นะครับมันติดมาจากเฟืองแดงซึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวเฟืองแดงคู่ให้ทุกคนดูครับว่าไอ้ความสามารถ bot เนี่ยมันโหดยังไงนะครับ โอเคนะครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็ไปเปลี่ยนสายมาแล้วนะทุกคนผมเล่นเป็นสายเฟืองสีแดงสองอันสีน้ำเงินหนึ่งอันนะครับสีน้ำเงินหนึ่งอันเนี่ยมันก็แค่จะมีความสามารถช็อตศัตรูได้ครับแล้วก็ตัดฮาคิสังเกตศัตรูได้แค่นั้นครับคือสายฟ้าเนี่ยมันจะอยู่แค่แป๊บเดียวแล้วก็ damage เนี่ยจะไม่เท่ากับเฟืองสีน้ำเงินคู่นะครับอ่ะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะเก็บ stat ก่อนละกัน โอเคครับทุกคนครับเรามาแปลงร่างกัน มาแปลงร่างมาแล้วครับเอ่อสำหรับเฟืองสีแดงคู่นะครับเด่นเรื่องอะไรครับเด่นเรื่อง super jump ครับ super jump นะครับเราไม่ต้องเปิดฮาคิสังเกตแล้วเราก็สามารถกระโดดได้ครับแล้วมันยังมี damage อีกด้วยครับนี่ เห็นไหม แล้วกระโดดสูงด้วยนะครับ ดูดิกระโดดสูงมาก แล้วก็ถ้ากด dash กับ spacebar พร้อมกันนะครับ มันกดยากอ่ะ เอ้ยไม่ต้องพร้อมครับเราต้องกด dash ก่อนแล้วค่อยกระโดด นี่ นี่มันมี damage นะทุกคนเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูครับ <laughs> เดี๋ยวนะ อ่าเห็นไหม damage ค่อนข้างแรงนะครับ เนี่ยดูดิ แรงมาก แล้วก็อีกหนึ่งความสามารถนะครับมันจะทำ damage เนี่ยแรงมากๆนะทุกคน เนี่ยครับดูแรงมาก เอ่อความโกงของมันนะครับถ้ายิ่งเราตีเนี่ยมันจะยิ่งมี bot ออกมาเยอะมากๆครับ เห็นไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเราตีคนใดคนหนึ่งนะครับ ระยะมันห่างมากเลยนะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวผมตีตัวนี้ ดูดิ มันโดนอ่ะ มันโดนยังคนที่อยู่ตรงนู้นนะครับ ทุกคนครับ ระยะมันนี่คือออฟก็อดมากๆ อ่ะ ตีตัวนี้ ปุ๊บ ตัวนู้นโดนด้วยนะครับ เห็นปะ เออ เนี่ยความสามารถของมันเลยโคตรโกงเลยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกด skill เผ่า ทุกคนดู <laughs> เนี่ยมันจะมี bot ออกมาเยอะๆแบบนี้เลยครับ แล้วมันก็จะช็อตเรื่อยๆแบบเนี้ย เนี่ย ตีตัวนี้ครับ ตัวอื่นโดนช็อต ตีตัวนี้ตัวอื่นก็โดนช็อต นี่กระโดดครับ มี damage แล้วก็ อ่า super dash เนี่ยไม่ต้องเปิดฮาคิสังเกตก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ นี่แล้วก็มี damage ด้วย กระโดดไกลด้วยนะครับ มันค่อนข้างที่จะ ปั่นประสาทนะทุกคน จริง เนี่ย อ่า อย่าง เนี่ย เราตีอย่างเงี้ยครับ ปุ๊บ อ่ะ ได้ครับ หรือจะใช้ผลแสงยิง ดูนะทุกคน สายฟ้าเขาหายหมดแล้วนะครับ ปุ๊บ เห็นไหม โดนช็อตหมดเลยนะครับ เอ้ย โดนเปล่าวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แต่คนนี้ครับ โดนช็อต เดี๋ยวจะลองใหม่ บึ้ม อ้าว แตก เฮ้ย ทำไมอันนี้ไม่โดน ก็โดนนี่หว่า เออ เนี่ยครับทุกคนครับ เนี่ยคือความโกงของเฟืองแดงคู่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปความสามารถให้ฟังกันละกันเนาะ สำหรับความสามารถของเฟืองสีน้ำเงินคู่นะครับ ก็คือสายฟ้าจะแรงขึ้น แล้วก็นานขึ้นนะครับ แต่เราจะต้องมาแลกด้วยกับการที่ถ้าเราจะเปิด อย่างเงี้ยครับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ super jump เราจะต้องเปิดไฮคิสังเกตก่อนครับ เราถึงจะใช้ได้ แล้วก็มันไม่ได้ ไม่ได้มี damage ครับ <laughs> เมื่อกี้ลิ้นพัน มันไม่มี damage นะ แต่พอเราเปลี่ยนเป็นสายเฟืองสีแดงคู่นะครับ สายเฟืองสีแดงคู่เนี่ย หนึ่งเลยนะครับ super jump เนี่ยจากปกตินะครับ เราต้องเปิดฮาคิสังเกต ตอนนี้เราก็ไม่ต้องเปิดแล้วนะครับ สามารถใช้ได้เลย อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ไอตอนกระโดดเนี่ย มันมี damage ทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระโดดไกลนะครับ หรือกระโดดขึ้นด้านบนเนาะ แล้วมันก็ยังมีไอ้ skill robot เนี่ยที่โกงมากๆด้วยเหมือนกันนะครับ <laughs> คือโกงมากอะ ข้อเสียหลักๆเลยนะทุกคนสำหรับเฟืองสีน้ำเงินคู่นะครับ ก็คือเราจะต้องเปิดฮาคิสังเกตครับ เราถึงจะใช้ super jump ได้ แล้วก็สำหรับเฟืองสีแดงคู่นะครับ ข้อเสียหลักๆก็คือเอ่อ damage จะลดลงครับ แล้วก็สายฟ้าที่ช็อตเนี่ย ระยะเวลาเนี่ยจะสั้นลงด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ละสายเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไป อยู่ที่ทุกคนเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยชอบแบบไหนก็สามารถที่จะเลือกเล่นแบบนั้นได้เลยเนาะโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が。
やぶの中へすったこらさ、やぶから棒にすったこらさ、やぶれたらぶれてもってすったこらさ、やぶれかぶれのやぶ医者が。